ป่าครับเจอหมูป่าครับ เจอหมูป่า ดูที่ตายไหม เลือดออกเยอะด้วย เจอแล้วครับผม มาตายไกลมากเลยหมูป่า ยิงเข้าโดนตับนะครับผมโอ้โหตามไกลมาก ยิงเมื่อกี้นะครับโอ้โห2 นัด